คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกับบุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ FC พอพารวยครับ พบกันทุกเช่นเคยนะฮะของทุกๆวันนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับสำหรับ สาวกฮานอยทั้งหลายนะครับ พบกับแนวทางตัวเลขนะครับการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศของฮานอยนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นวันเสาร์เนาะวันหยุดของหลายๆคนนะครับวันหยุดราชการ นะครับเรามาสรุปแนวทางของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับว่าใครเฮงใครปังมั่งครับสายเบิ้ลมีเฮกันไหมนะครับเบิ้ลมาจริงๆเลย นะครับ สำหรับ รอบเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจก็ หลุดนะครับหลุดแต่ว่าบางบางท่านก็ จับติดอยู่นะ เฉพาะกิจหลุดไปเลยนะครับ ตระกูลสีนี่หายไปเลยจากตารางเลยนะครับบอกไว้เลย <laughs> เออนะครับ เฉพาะกิจไม่มานะฮะวันนี้เฉพาะกิจพักผ่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาเต็มนะฮะ รอบที่สองฮานอยพิเศษนะครับ ขาเบิ้ลคอเบิ้ลเนี่ย คือจริงๆต้องบอกไว้เลยว่านะครับมันต้องมันต้องแทงมันต้องแทงไปเลยอะขาเบิ้ลอะยังไงก็รูดไว้ก่อนนะสามบาทห้าบาทก็ได้ทุนแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ดมาในชุดกันเนาะต้องขออภัยที่ให้ช้าไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าแอดมินไปธุระมานะครับอุตส่าห์รีบ ผ่าสายฝนมาเลยเปียกโชกมาเลยนะครับ ยังไม่ทันรอบแรกอยู่มาถึงก็เริ่มออกแล้วนะครับ มาถึงก็เห็น เก้าหนึ่ง โผล่มาแล้วนะฮะ <laughs> ครับล่างก็มา เก้าหนึ่ง ครับ เก้าหนึ่ง ก็มาตัวตรงเนาะในตารางนะครับ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติหก เจ็ด แปดเรียงกันมาเลยหก เจ็ด แปดน่ไม่เอา เก้าศูนย์ ไปเลยล่ะจะได้เรียงเนาะ หก เจ็ด แปด ครับอ่าเจ็ด แปด ก็มาตัวตรงเนาะ เจ็ด แปด มาตัวตรง วันนี้ในนอกชุด เด่นนอกตารางน่าจะเหมาหมดเนาะ เก้าห้า นะครับล่าง เก้าห้า ก็มีเฮกันนะครับ เก้าห้า ก็มาตัวตรงครับเด่นนอกตาราง คือแอดจะบอกว่าชุดกันเนี่ย ชุดกันจากนอกตารางนะจริงๆมันเป็นชุดที่เหลือจากตรงนี้นะฮะที่แอดยกไปเพราะว่า มันไม่รู้จะจะเอาออกตรงไหนจะเอาตรงไหนออกเนาะก็เลยยกมาใส่เลยดีกว่าเป็นชุดกันให้เนาะ ปิดท้ายรอบนอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ก็ ผิดคาด แอดเองก็ต้องยก ห้าห้า ออกเพื่อเอา เจ็ดเจ็ด วางนะครับ กลายเป็น ห้าห้า มาซะงั้นนะครับ โอ้โหสองเบิ้ลเลยนะ เบิ้ลบนนะครับสองเบิ้ลพิเศษกับ พี พี เนาะล่างมา ห้าเจ็ด นะครับ ล่างมา ห้าเจ็ด ตัวตรงนะครับ ห้าเจ็ด ก็มาตัวตรงนะครับ อืม ก็ พอได้ ค่ากับข้าวค่าผักกันอยู่เนาะ คนที่เฮงก็เฮงไปคนที่เจ็บใจก็มีนะครับซื้อเมื่อวานออกวันนี้วันนี้ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็พักนะครับพักแล้วก็ดูแนวทางไปนะครับ จะได้ รู้ถึงทันมันบางคนก็รู้ทันมันแล้วเริ่มมีสถิตินะครับ อย่างที่แอดมินบอกประจำนะครับ ซื้อสมุดมาเล่มหนึ่งจดสถิติไว้เลยฮะ เชื่อแอดมินนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงฮะ มันก็เหมือนเราต่อยมวยฮะถ้าเมื่อไหร่เราเป็นมวยนะเราต่อยไงก็โอกาสแพ้ก็มีน้อยเนาะ จดไว้แคปไว้ เอฟ ซี นะครับ ตัวชอบก็ติ๊กติ๊กไปให้บ้างแล้วนะฮะก็มีนะครับตัวชอบก็มีไว้ให้แล้ว ตัวที่โอกาสจะมานะครับ สูงนะครับส่วนตัวตุ๊กไม่ได้ติ๊กก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะมานะครับตัวที่ไม่ติ๊กก็ มาเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวกันนี่ชอบหมดเลยนะฮะ เบิ้ลทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมทุกวันฮะอย่างที่แอดมินบอกนะครับไม่มาไม่มาไม่รู้แต่มีเบิ้ลทุกวันนะครับ อ่ะยังไงก็แคปไปจดไว้นะครับสำหรับเลขชุดนอกตารางก็มีเหมือนเดิมครับเดี๋ยวแอดมินจะให้ไวขึ้นนะครับจะได้ใช้ประโยชน์ใน เรื่องของฮานอยเฉพาะกิจเนาะนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดดู YouTube นะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเนาะเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับแอดมินก็ต้องการวิว นะครับ เอฟ ซี ก็ต้องการ ถูกรางวัลเนาะก็ว่ากันไป จากถูกรางวัลก็แอดมินก็ต้องช่วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะพึ่งกันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับห่างไกลจากโรคภัยเนาะร่ำรวยเงินทองถือหวยรวยเบอร์นะครับเนาะ เฮงๆปังๆทุกรอบเด้อครับ เอฟ ซี ครับเจอกันไหมครับสวัสดีครับ